นี่ก็คือที่ หนูแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืมโอ้โหโอ้โหขนตายาวมาก
<laughs>
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะเรานับเปิลไปเอาชุดก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมโอ้โห
ขอดูหน่อยนะ
โอ้โหสวยมากโอ้โห <laughs> ไม่เห็นนะสิ พูดได้
เฮ้ย
<laughs>
นั่นนี้เรากำลังจะรอเปลี่ยนชุดอยู่นะคะหนูบอกว่าเปลี่ยนชุด
ใช่ เปลี่ยนชุด
รอบ
รอบหลายรอบแหละ
ใช่ บัวล้านค่ะ
<laughs> อุ้ยตายหัวล้าน <laughs> ทำไมหัวล้านคะ
เพราะว่านั่งเก็บผมมาไว้
อ๋อใช่มันจะไม่งั้นจะไม่มาปิดหน้าใช่ไหม
ใช่
อืม โอ้ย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 ทำหน้าอะไร ทำหน้าอย่างงี้
เหมือนผีเลย
เออแล้วเปิด
ตอนนี้ชุดมาแล้วค่ะนี้เราก็จะเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ
อ้าว เปลี่ยนชุดเสร็จแล
เส้ร็จแล้ว
ว โอ้โหโอ้โหยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเลยลูก
ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้เราจะต้องไปที่ King Power
ก่อนใช่ไหม
ก่อน
ค่อยเปลี่ยนตอนใกล้ๆใช่ไหม
ก็ค่อยเปลี่ยนตอนใกล้ๆ
อุ้ยตาย สภาพ
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอที
King Power
่ King Power
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
โอ้โห
เราจะไปกันที่รถกันนะคะ
ในรถของหนูคะ
ค่ะรถของคุณ
โอ้โห
เดี๋ยวคุยแล้วกันนะคะ
อ่าไป
โอ้ย
ไม่ขึ้นเหรอคะ
เปิดประตูได้ไหม
เปิดประตูเองได้ไหม
ไม่ได้
เอาขึ้นฝั่งนู้นดีกว่ากว้างกว่า
ไปขึ้นฝั่งนู้นกัน
เออ เปิดประตูได้ไหม
ไม่
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะอ้าวเมื่อกี้เปิดแล้วนี่ อ้าวจบแล้ว <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะ เอ้ยแต่ ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ ทำไม
กุญแจอยู่กับนับเปิ้ลไง
<laughs> ขึ้นจะอยู่กับพี่ไง
เย้แล้
ง่ายแล้ว
ว คือไปในรถได้
ไปเจอกันที่ King Power นะคะ
ขึ้นเข้าโ
บ๊ายบาย
จะไปเต้นจ้าแดน แต่ไม่รู้จะไม่ได้ว่าที่ไหน
King Power
King Power
ใช่
ดูสิ่งนี
เต้นแจ๊สแดนเป็นยังไงคะ
้
เล่าให้เพื่อนๆฟัง
มัน ก็สนุกค่ะ มันจะเป็นเรื่องนิทาน Princess and the Frog แต่ไม่รู้นะว่าชื่อ Princess อะเขาชื่ออะไร Frog ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เพราะว่าหนูไม่ได้ดูมานานแล้วนะคะ
เจ้าชายกบ
เจ้าชายกบไทย กาปีบ้า นี่ งั้นเราจะไปเจอที่โรงละครอักษรานะคะ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ นี่ นั่นดิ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 น ดินดิน
มืดมาก
ดินดินดิน ดินดินดิน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ King Power กันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่ลงจากรถเราไม่ลืมไอ้นี่ กาปีบาลา นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันค่ะ
ขอรีบเลย
สกิป ปิ้ว ยาวมาก มีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้น สามชั้นสี่ อันนี้เราก็จะรอลิฟต์กันนะคะ เดี๋ยวเรารอกัน
รีบเช้ามากเลยค่ะ
ลิฟต์ช้ามากเลยค่ะทุกคนเราจะขึ้นบันไดเลื่อนได้ไหม มาแล้ว กัน ชั้นไหนอ่ะ
สามกดลิฟต์แล้ว ชั้นหนึ่งด้วยนะคะชั้นหนึ่งด้วย
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงทะเบียน นะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมเยอะมาก กิจกรรมเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวโชว์ให้ดู คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็จะรอกันก่อนนะคะ สวยมันเลิศสุดๆแล้วล่ะ ก็จะมีที่โชว์ถ่ายรูปกันนะคะแต่ว่า ก็จะแบบรอกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายดีกว่า Let's go
ปีย่าไปไหนกำลังไปไหนคะ
ตอนนี้เราก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้
เราถ่ายรูปเหรอคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เต้นกันเสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือป้ายชื่อหนู
โอ้เขียนว่าไงคะ ชื่อหนูใช่ไหมคะ
ชื่อค่ะเป็นแต่เป็นชื่อจริงว่า
ชื่อจริง
สาระอัศวะเมธี
เออ แล้วเต้นเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
เมื่อกี้เต้นสนุกมากเลยค่ะ
และเห็นพี่ๆไหม เห็นพี่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะว่าอะไร
มันมืดเกินไป
มันมืดเหรอ
<laughs> มันมืดเกินไป
แล้วก็ไม่ได้เอาป้ายไฟมาใช่ไหม
ใช่แต่พ่อเขาไม่ให้เอามา
อ๋อ ใช่เขาไม่ให้เอากล้องเข้าด้วย
และเขาไม่
ก็เลยไม่ได้ถ่ายปีย่าเลย แล้วก็เดี๋ยวรอไป รับรางวัลกี่โมงคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
4 โมง
4 โมง
อ๋อ ใช่ กินน้ำอะไรคะเมื่อกี้ ชาไทยเหรอ
ชาไข่มุก
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
เหรอ
มาก ค่ะนี่มันเขียนว่า no photo
No photo
มนบิดบาน phone
No mobile phone
mobile phone แล้วก็ no food drink
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า
ห้ามเอาอะไรเข้าคะ
ห้ามเอาโทรศัพท์เข้า
อืม
ห้ามเอากล้องถ่ายรูปเข้า
ใช่
ห้ามเอา
อาหาร
อาหารกับ
และน้ำดื่ม
น้ำดื่มเข้า
ใช่
28 1628 นัทกฤตา 1628A 1628A สลันรักษ์ 1613 1613 นพชนัน 1615 Hannah 1615 ฮันนา 1626 1626 ทิตารี Third place 1616 1616 สุกลิตา เหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลค่ะ Get ready to show your medal and trophy. Let's count together. Three, two, one, smile. Alright, one more action. Thumbs up for yourself, everybody. ชูมือขึ้นมานะคะ พร้อมกันนะคะ Three, two, one. Yay! Congratulations and thank you. ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันและผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันได้ใหม่ใน session ต่อไป Thank you very much, everyone. See you at the next session.
เย้เปิดแล้วนะคะร้านของหนูเรสตอรองเปิดแล้วนะคะ บ๊ายบาย